สวัสดีจ้า สวัสดีพี่แม่พ่อแม่พี่น้องทั้งโลก สวัสดีพี่น้องทุกคน สวัสดีแม่โอปูนกรุบกรุบเนี่ยเด้อจ้ากินง่ายอยู่ง่ายสไตล์แม่แวบมาอีกแล้ว วันนี้แม่แวบมากินแกงเขียวหวานจ้า แกงเขียวหวานนมจีนแกงเขียวหวาน ก็แกงเขียวหวานไก่ ไม่มีมะเขือใส่หัวโคราบีนะคะ เหมือนฟักอร่อยมากเลยนะคะแม่ แล้วก็มีนางอ้อยโหระพาก็ปลูกเองอะไรเองทั้งหมดเลย โอ้มาเด้อจ้ามากินแกงเขียวหวาน เอ้ยแซ่บๆมาเด้อแกงเขียวหวานขนมจีนกับแม่แวบเด้อพี่น้องจ้ามาเด้อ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  มาเด้อมากินกินง่ายอยู่ง่ายนะ อะไรก็กิน <laughs> ลาบก้อยก็กิน มาเด้อ ลาบก้อยก็กินก๋วยเตี๋ยวน้ำตกน้ำอะไรก็กินกินเบิดค่ะ <laughs> กินทุกอย่าง ลดน้ำหนักก็ไม่ได้สักที ลดอาทิตย์หนึ่งว่าจะกินนั้นสลัด3 วันกินไอ้นั่นอาหารไทย3 วันไม่ได้ <laughs> สลัดได้2 วัน <laughs> มาเด้อจ้ะพี่น้องจ๋ามา แซ่บๆนำแม่แบบเด้อ กับข้าวฝีมือแม่เว็บเองจ้า ไก่ อยากหาคอนเทนต์อื่นแต่ทำไม่เป็นกินเป็นอย่างเดียว ไม่รู้จะหาคอนเทนต์อะไรก็กินกินแกเพิ่งเบื่อกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง กิน ใครกำลังหิวกำลังอะไรก็มาดูแม่เว็บเลยจ้า <laughs> หัวโกราบี้นะอร่อยมาก เหมือนฟักเลยอ่ะ อร่อย อร่อยมาก ถึงสีสันจะไม่สดใสสวย แต่ก็รสชาติได้นะจ๊ะ อร่อยมาก อร่อยมากพี่น้องจ้า อร่อย อร่อยจริงๆ หิวข้าวจนสั่น ทำงานลงมากินเลย แซ่บหลาย แซ่บจริงๆพี่น้องจ้า